วันนี้เราตัดกุ้งเอาไว้ทำทานนะคะ วิธีการปอกกุ้ง ง่ายๆสำหรับแม่บ้านกรรไกรค่ะ1อัน ตัด เอา ขี้ของกุ้งออกมา ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เตรียมกุ้งเอาไว้ทำกับข้าว ผ่าหลังกุ้งโดยใช้กรรไกร ไม่ต้องใช้มีดค่ะ ยุ่งยาก ก็เลาะเปลือกออก จะเก็บหางไว้หรือไม่เก็บหางไว้ก็แล้วแต่ แค่นี้เองง่ายๆค่ะ วิธีการเตรียมกุ้งเอาไว้รับประทาน เสร็จแล้ว1ตัว คือเมื่อกี้นี้เราทำ ไปหลายตัวแล้วค่ะ ก็นึกขึ้นได้ว่าน่าจะทำแชร์วิธีการปอกกุ้งให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็จะได้ออกมาตามนี้เลยค่ะ เอาไว้แช่แข็งหรือจะทำทานเลยก็ได้ค่ะ โอเค กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องมีนพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ